สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ skin ใหม่โอเมก้านะคะ ทุกคนก็คือ skin นี้นะคะจะเป็นโอเมก้าถ้วยน้ำชานั่นเองเป็น skin ระดับ limited เขียวนะคะ อยากให้โอเมก้ามีเอฟเฟกต์ skin บ้างนะ มีแต่แบบ skin limited ทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าการมี skin limited คือกีฬานะคะโอเมก้าคือเป็นกีฬาได้แล้วทุกคน ก็ skin ใหม่นี้ราคาจะอยู่ที่ 9 คูปองนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูวิธีรับ skin นี้กันดีกว่านะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์นะคะ ทุกคนกดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรม ROV อะไรใหม่ๆเนาะทุกคนเดี๋ยวเรากดกลับออกมานะคะ กดมาตรงหน้ารวมกิจกรรมนะคะ ทุกคนกดมาตรงนี้
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
จะเจอกับกิจกรรมตรงนี้นะคะ จะเป็นกิจกรรมเติมปองต้นเดือนนะคะ ทุกคนก็ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 14 นะคะ คือเติมเท่าไหร่ก็ได้ก็คือจะได้รับ skin โอเมก้าไปเลยนะคะ ทุกคนก็เติมไปละกัน 9 ปองขั้นต่ำนะคะ ทุกคนก็ง่ายๆแค่นี้นะคะ เข้ามา login ตรงนี้นะคะ จะได้เป็น skin โอเมก้าถาวรนะคะ โปรแกรมอัดไม่ค่อยดีนิดนึงนะก็ดีนะคะ ยินดีด้วยคุณได้รับ skin ใหม่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ จะแจกเป็นเหรียญเจ้าหญิงเวทมนต์นะคะพรุ่งนี้ skin คลิกซี่กลับมานะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นเหรียญเจ้าหญิงเวทมนต์นะคะ มีลูกแก้วถงลูกแก้วทองอะไรประมาณนี้ด้วยนี่ ก็จะได้ลูกแก้วทองไปอีก 10 ลูกนะคะ ก็เติม 9 คูปองนะคะ แล้วก็เข้ามา login ให้มันครบ 7 วันนะคะ จะได้ทั้งหมดนี้ไปเลย แต่ถ้าใครที่เติม 9 ปองนะจะได้เหรียญในการเล่นคลิกซี่นะคะ ทั้งหมด เหรียญเล่นฟรีนะ อันนี้ได้500 เหรียญนะคะ ทุกคนก็ถือว่าโอเคอยู่ละกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูกิจกรรมคลิกซี่อีกทีหนึ่งนะคะ ว่าจะมาอะไรยังไงนะทุกคน แล้วก็อย่าลืมมารับตรงนี้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ จะมี RV นะคะ เป็นแข่งกันนะคะ ระหว่างวงบัสกับ Proxy นะคะ ทุกคนใครที่อยากรู้วิธีได้รับบัตรก็ไปดูคลิปเราได้นะคะ สอนรับบัตรไปแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น support ทีมที่ love นะคะ ก็กดรับไปเลยนะคะ แค่เข้ามา login นะคะ ทุกคนก็จะได้รับของรางวัลไปเลย ขออนุญาตแคปภาพก่อนเด้อนี่ กดแตะไปเลยนะคะ ทุกคนกดมาตรงคลังนะคะ กดตาลเชิญกรอบโปรไฟล์จะมีเคนกับสจวตนะคะ ทุกคนชอบอันไหนก็เลือกเอานะ แต่เราชอบสจวตอะ เราชอบสจวตนะ สีมันแบบดูสดใสดีก็กดยืนยันไปนะคะ นี่ ก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับกรอบโปรไฟล์สจวตประมาณนี้อะ กดเปิดแบบอะไรอย่างนี้ไปก่อนนะ ก็คลิปนี้จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมมารับของ RoV กันเยอะๆนะคะ ทุกคนแต่อย่าลืมนะว่า ต้นเดือนแล้วนะคะ ทุกคนมาดูตรงนี้ จะเป็นกิจกรรมเช็คชื่อนะคะ มาตรงนี้นะคะ เข้ามา login ให้มันครบ 20 วันตรงนี้นะคะ ทุกคนอะเข้ามา login ให้ครบ 20 วันนะคะ จะได้ตาเชิญตรงนี้ฟรีอีกตาหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยเข้ามา 5 วัน 10 วัน 15 วัน ประมาณนี้นะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ